ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มีรถมาให้ ลองทำนะครับ คือรถพี่เขาสตาร์ทไม่ติดนะ ก็ไปมาหลายที่นะครับผม นี่นะ คือมันสตาร์ทไม่ได้นะ พี่อันนี้เป็น แอร็อค 155 นะครับผม คือพี่เขาก็เปลี่ยนกล่องไฟ เปลี่ยนสายไฟ นะครับผม เปลี่ยนสายไฟย่อยพวกนี้นะเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ พี่เขาสตาร์ทไม่ติดว่างั้นนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟหน้านี่มัน ไม่ได้ต่อสักอย่างเลยนะครับผม อันเนี้ย พี่เขาก็เลยให้พี่วินอ่ะ ยันมาเรื่อยๆนะครับ ยันมา แล้วก็ไปจบอยู่ที่ร้านปากซอยแถวๆซอยผมอยู่นะแต่ว่าพี่เขา ไม่ว่างด้วยมั้งนะครับ ก็เลยบอกว่าให้มาหาผมนะ จริงผมก็ไม่ว่างนะมาว่าเอามาหาผมแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยมันสตาร์ทไม่ได้นะ เนี่ยผมก็มาเจอ ปัญหาอยู่นะ นิดเดียวไม่เยอะหรอกนะครับ ก็คือเนี่ยมันเป็น ปลั๊กเดิมกล่องเดิมอะไรเขาหมดนะตรงรุ่นหมดทุกอย่างนะครับ ตรงรุ่นหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็สายไฟเดิม เดิมหมดนะ คือไม่ได้มีอะไรแก้ไข แต่ว่าในเครื่องเนี่ย มันเป็นลูก64นะครับผมเขาไปทำลูกโตมา แต่ว่า มันสตาร์ทไม่เขาเพิ่งทำมาแหละ แต่ว่ามัน สตาร์ทแล้วมันมีปัญหา มันไม่ติดนะครับผม มาแล้ว มันดับแล้วมันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมมีปัญหาของมันนะ เนี่ยลูกเขาเพิ่งทำมาด้วย รู้สึกว่าแต่ว่าผมทำติดแล้วนะ ก็เลยจะมาบอกอาการจุดต่างๆนะครับ ว่ามันที่ผมแก้ปัญหาจุดไหนไปบ้างนะ จุดแรกก็คือผมเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จนะครับ ชาร์จนานมากอยู่ เพราะว่าแบตมันหมดไม่เหลือสักโวลต์เลยนะครับผม ไม่เหลือสักแอมป์แอมป์เหลือกี่แอมป์ก็ไม่รู้นะครับ เหลือขีดสุดท้ายอะนะครับผม แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยคอยเนี่ยนะ ตัวเนี้ยคอยเนี่ยมันหลวมนี่นะ คอยมันโยกเยกไปโยกเยกมานี่นะฝาก ทุกคนดูด้วยนะถ้าทำรถเองนะครับ ก็ดูที่คอยนี่ด้วยว่าให้ตัวคอยเนี่ยมันแน่นๆกับ ตัวถังรถเพราะว่ามันเป็นไฟกราวนะครับผมไฟกราวไฟลบนะครับผมตัวนี้นะ เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน อันนี้หัวเทียนพี่เขาเป็นหัวเทียนเข็มแหละนะครับ แต่ว่า เราก็ถอดลองนะครับ เอาหัวเทียน คลิก125นะครับ ใส่นะ ก็เป็นรหัสเดียวกันแหละ R9 ตัว9นี่แหละนะ เป็นไรตอนนี้ก็ติดแล้วแหละ แต่ว่ามันเสียงดังมากเลยนะ เสียงดังมากเลยเดี๋ยวรอ พี่เขามาเอาไปก่อนนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นงาน เขาไปทำเครื่องมาเนี่ยมันไม่ใช่รถเดิม ผมก็ทำให้แค่ติดแหละ ลองให้แค่ว่ามันติดพอนะครับผม พอมันติดพอแล้วก็อาจจะพอไปวิ่งไปได้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปแก้ที่ร้าน ที่เขาทำมานะครับ ตัวนี้นะ ลองดูสตาร์ทแล้วลองสตาร์ทให้ดูสักทีหนึ่ง เรียบร้อย น็อกแล้ว ขาดแล้วพังแล้ว เนี่ย นะครับผมเนี่ยอาการเนี่ยน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วด้วย น่าจะขาดหมดแล้วนะครับไดทำงานนะ น่าจะล็อกเรียบร้อยแล้ว นะครับผมระบบ เนี่ยพาดูกันสดๆเลยนะ ลูก64นะครับแต่ว่าเครื่องมันดังนะครับผมพอเครื่องมันดังเสร็จเนี่ย มันก็จะไปต่อไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ผมก็จะช่วยปั้นไม่ได้นะครับนี่ระบบเครื่องมันติดแล้ว น็อกเรียบร้อยนะครับน็อกเรียบร้อย ก็ถ่ายคลิปทันอยู่เนาะเนี่ย ก็ต้องเอาไปที่ร้านที่เขาทำนั่นแหละนะครับนะ อันนี้นะครับผมก็ สอบถามพี่เจ้าของรถเขามานะพี่เขาบอกว่าทำมาประมาณ2เดือนนะครับผมแล้วก็วิ่งอยู่ประมาณ1เดือนนี่แหละแล้วก็วิ่งประมาณ 30-40 โลนะครับผม นะแล้วก็ไม่รู้ว่าซัดความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่รู้สึกว่ากำลังเครื่องเนี่ยมัน ค่อนข้างแรงอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาด้าน ในเสื้อลูกแหวนเนี่ยน่าจะมีปัญหาไม่งั้นก็ข้อเหวี่ยงนะครับผมอาจจะมีปัญหาแล้วนะครับผมเนี่ยสรุปคันนี้นะครับก็ต้องให้ลูกค้านะครับมาเอาไป นะเพราะว่าผมทำ มาเช็คระบบไฟระบบไฟมันติดหมดแล้วแหละนะครับระบบไฟไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมหายห่วงเรื่องระบบไฟนะว่าเขาต่อผิดต่อระบบไฟถูกหรือผิดยังไงนะครับแต่ก็ต่อถูกเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่ปัญหาที่เจอก็คือไอ้ตัวนี้มันหลวมเนี่ยมันโยกเยกได้นะครับต้องให้มันแน่นนะตัวนี้นะแล้วก็แบตเตอรี่ก็ต้องเต็มนะครับผม แล้วก็หัวเทียนนะครับหัวเทียนก็ต้องดีนะครับทุกอย่างก็ปกติดีนะครับแต่ว่า สรุปแล้วคือรถคันนี้เป็นรถแต่งนะครับผมพอเป็นรถแต่งปุ๊บ ไม่รู้เขาแต่งมา แบบไหนนะครับไม่รู้ว่าเขาใส่สเปคเนี่ยมัน จะชนหรือมันจะห่างแบบนี้นะครับต้องเอาไว้ให้ที่ร้านที่เขาทำมาเขาจะรู้ดีนะครับเขาจะ ปรับเช็คได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถที่ทำลูกโตมาค่อนข้าง แรงอยู่นะฟังเสียงแล้วนะครับผม ฟังเสียงแล้วแล้วก็ดูกำลังแล้วน่าจะแรงอยู่นะครับผม นี่นะก็ให้ลูกค้าเอาไป ทำที่ร้านแล้วกันนะครับน่าจะยกไปแล้วขี่ไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็ยันมาไม่ติดเลยนะครับผมวันนี้ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวยังไง ถ้ามีรถรุ่นอะไรแปลกๆมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม